กรอบหอมมันวิธีการทำง่ายมากๆเลย อันนี้เขาเรียกทูเล่ครับ ไข่ขาวนะ ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปตามด้วยเกลือป่นนะครับ คนนะครับ เมนูนี้เราไม่เน้นความฟูนะครับ ก็คนจนน้ำตาลละลายเลยครับ ละลายดีแล้วนะ ผมก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปครับ คนให้วานิลาผสมกับของเหลวก่อนนะ จากนั้นผมก็ร่อนแป้งไปครับ อันนี้ก็เป็นแป้งเค้กนะครับ ร่อนลงไปเลยครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย ใส่เนยละลายไปครับ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วครับ ผมก็จะใส่อัลมอนด์สไลด์ลงไปเลยครับคนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้เลย เสร็จแล้วครับ กดบนแป้งนะ แล้วก็นำมาทำเป็นสัญลักษณ์นะครับ บนพิมพ์แบบนี้ แค่เป็นไกด์เฉยๆนะครับ แป้งทูเล่ที่เราผสมไว้นะครับ เกลี่ยบางๆนะครับ ให้ได้วงกลมประมาณที่เราวางไว้นะครับ ก็นำเข้าเตาอบเลยนะครับ หลังจากอบเสร็จแล้วนะครับ รีบนำออกจากถาดอบนะครับ แล้วก็นำมาไว้ในพิมพ์โค้งแบบนี้นะครับ เมนูนี้วางขายตามร้านคาเฟ่เลยนะครับ รสชาติอร่อยแล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับ